ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
오케이.
สวัสดี สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับผมวันนี้ไม่ค่อยกดดันนะครับเนื่องจาก ซี อี โอ เจ้าของแบรนด์นั่งกดดันอยู่หลังกล้องนะครับผม คุณออม นี่
네.
my set my set อ่าพี่สาวพี่สาวฉัน
아 สวัสดีค่ะ
อืม
Hi สวัสดีค่ะ
ตัวจริงตัวเล็กไหมตัวจริงตัวแบบตัวจิ๋วๆตัว
ตัวจริงตัวจริง
실물 이 엄청 작으시냐고 물어요.
จิ๋วๆ
엄청 마르시고 얼굴도 작고 다 아기자기하게 생겼어요.
ตัวเล็กมากเลยค่ะแล้วก็แบบหน้าเล็กแบบน่ารักตะมุตะมิไปหมดเลย
ตะมุตะมินะครับผมอืม นี่วันนี้คนคนบอกว่าผม หน้าตาดีนะฮะ เมื่อวานเราไปงานกันมาหน้าตาหล่อมาก
What? 찰리가 이거 해줘야 된대.
อยากให้พี่แน็กช่วยแนะนำเปิดให้หน่อยค่ะ
ได้นี่วันวันวันนี้นะครับบอกก่อนว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับ สาวๆแล้วเดี๋ยววันนี้คุณออมเนี่ยจะเข้ามาช่วยแบบว่าอธิบาย
ขายเองไปก่อนครับ
เดี๋ยวออมจะเข้ามาอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ตลอดเลย
เราไม่ได้มีออมอย่างเดียววันนี้เรามีปูโกะด้วยปูโกะ
กูขอ
แล้วก็ ซี อี โอ
เบส
ซี อี โอ เบสเนรคุณ
ก่อนถ้าจะ
ดัมในละคุณ
ขายเองไปก่อน
ด้อมเนรคุณด้อมขิงนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมจะบอกให้นะครับกามินเนี่ยเขารู้เรื่องเยอะกว่าผมเยอะมากและเขารู้เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างบนโต๊ะนี้แล้วเขาจะอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังตัวผมเนี่ยก็จะพยายามแบบว่าอืมลองแบบว่าเปลี่ยนแปลงดูนะครับผมเราจะนั่งแบบอธิบายอธิบายเสริมให้เขาฟังเป็นสิ่งที่ว่าจริงๆผมบอกก่อนว่าผมมันมีใช้อยู่ขวดหนึ่งจริงเพราะว่าเขาให้มาตอนนู้นเราก็ใช้ไว้จริงๆแล้วก็วางไว้ข้างตู้เย็นนะครับชอบเอออะไรอ่ะ น่ารักป่ะเพื่อนๆไหนบอกกันวันนี้น่ารักเปล่านี่เหมือน mermaid เลยถ้าเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆมุกยัวหน้าไปตรงนู้น อ่า เห็นป่ะ
น่ารัก
เขาเรียกว่า mermaid ใช่ไหม
Mermaid mermaid นางเงือก
อื ม นางเงือก
อ๋อโอเค
ฟังเดี๋ยวก็โดนหรอกเอ
นางเงือกนางเงือกน่ารัก
อ น่ารักมาวันนี้เรามาขายอะไรครับกามิน
กามิน
อืม
ชามิน
อืม
뭐라고 갑자기 바꿔서 얘기하는 거니까 그 소개해드릴 찰리한테 부탁해.
อยากฝากให้พี่แน็กเป็นคนเปิดแนะนำให้หน่อยค่ะ
자, 오늘 소개해드릴 제품은
วันนี้ product ที่จะแนะนำมีอะไรบ้างคะ
มีสามอย่างแล้ววันนี้สามอย่างเนี่ยเรามีมาหลายเซตด้วยเรามีเป็นเซตเซตให้เพื่อนผมจะบอกให้ว่าผลิตภัณฑ์วันนี้ผมจะบอก ตบมือดังมากผลิตภัณฑ์วันนี้ถ้าสำหรับผมแบบอธิบายแบบง่ายๆแบบที่ผู้ชายอธิบายนะตัวนี้ผมชอบที่สุดเพราะว่าผมใช้เยอะที่สุดอยู่ตัวเดียวตัวนี้นะครับดีอย่างไรเราจะมาหยดให้เพื่อนดูเลยนี่
อืม อืม
สมมุติว่าใครที่ปกติเนี่ยผู้หญิงก็ใช้กันก็คือใช้หลังที่ว่าทา
ครีมกันแดด
Tone up.
ทากันแดดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะออกไปข้างนอกมันก็จะทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ดูแบบดูวิ้งวิ้งแบบสบายๆแต่ว่าถ้าผู้ชายแบบผมอ่ะผมอาจจะไม่ได้ทากันแดดก่อน
อ่า ใช่ตัวนี้เป็นตัว tone up
ผมก็ใช้ทาบนผิวหน้าผิวแขนผมได้เลย
เป็นขั้นตอนเตรียมผิว
แต่ว่าอันนี้มี เอส พี เอฟ สิบห้าอยู่แล้วค่ะ
ครับผมก็คือช่วยในการแบบว่าปกป้องแสงแดดหน่อยนะครับ
พี เอบวกบวกใช่ ถูกต้อง
แต่สิ่งสิ่งที่ผมชอบคือเดี๋ยวผมอาจจะทาให้ดูระหว่างมือข้างหนึ่งกับสองข้างเลย เพื่อนๆก็จะเห็นความแตกต่างที่แบบว่ามันมันชัดแล้วมันแบบดูดีขึ้นอ่ะ ผิวของเพื่อนๆจะดูแบบว่าดูดูกระโจงกระโจง
อืมอืม
กระโจงกระโจง
กระจก
กระโจงอ่ะโจงกระเบนขึ้น อืม เรื่องจริง อ้าว หลายคนเข้าใจอยู่แล้ว
มันใช้ในขั้นตอนเตรียมผิวหน้าค่ะ
อืม นี่ เรามาดูคนขายเก่งเขาขายกัน
<laughs> ทุกคน Clean Energize Tone Up Serum. ว้าว
ใครมันเปิดพระอาทิตย์ตรงนี้วะ
Clean Energize Tone Up Serum Tone Up ไขดีมากตัวยกระดับความผิวปรับโทนผิวให้กระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับแบบเป็นธรรมชาติ
อืม หนึ่งระดับแบบเป็นธรรมชาติ
มีเก่งมาก
ใช
นะฮะ
่
translate อยู่นี้
And three, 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 three 기능 기능 기 능 뭐야?
อืมอืม
Three in one. Three month, three month, three month, primer, tone up, boosting. 와! Crazy.
อืม
And and capsule. Three in one.
Green one นะครับ
Yes. นวัตกรรม matte tone up capsule.
อืม
이거 보여주고 싶은데?
นี่เราเราให้เขาพูดแบบน่ารักน่ารักลองลองลอง่ลองแบบ
ลองเลย ใช
นี่ผิวเปล่า
아, 앞에서 이거 잘 안 보일까봐 캡슐
อยากให้เห็นชัดๆอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
아니면 아니면 아니 면 잠깐 이거 할 때만 이렇게 이렇게 할 수.
ช่วยช่วยซูมให้นิดนึงนะอยากให้เห็นชัด
วันนี้วันนี้มาหล่อ Good.
รอครับ รอรอทุกวันอยู่แล้ว
ทุกคน 캡슐 캡슐 tone up 캡슐 primer tone up boosting three three.
เวลาทาปุ๊บเนี่ยมันจะจะแตกตัวเลยนะผมจะ
Wait.
ใช่มันจะเป็นแบบว่าเม็ดไข่ปลาเล็กๆเล็กๆอะค่ะ
อธิบายให้ฟัง
ซึ่งนวัตกรรมนี้อันนี้เขาได้แบบรับการรับรองได้รางวัลด้วย
อืม
Wow.
แล้วก็จะแตกตัวเป็นน้ำนะ
อ่า สวยสวย
Wow. 이거 화장 전에 화장하기 전에 primer, tone up 그냥 쌩얼일 때도 써도 된다 고.
อ่าซี ซี โอ ลดลดเสียงเพลงหน่อยครับ
ๆก็
ตัวนี้เป็น tone up ที่ขายดีมากเลยนะ
สามารถใช้ทาก่อนแต่งหน้าได้เลยนะคะ หรือว่าจะทาแบบตอนบนหน้าสดเฉยๆก็ได้
อืม
Your your hand.
ดูดูความ
ทุกคนสิจริงๆ
ตกแต่ง
그리고 엄청 가벼워요.
แล้วก็เนื้อบางเบามากเลยนะคะ
응, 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 응.
ใช้แค่ห้าถึงแปดหยดเองตัวนี้
그리고
คือจริงๆเนี่ยคือบอกว่าวิธีใช้ง่ายมากใช้ ห้าถึงแปด หยดเนี่ยก็คือเกลี่ยให้ทั่วก็จะเห็นแล้วเกลี่ยให้ทั่วเนี่ยเราก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติเลย
ใช่
ผิวของผมเนี่ยก็จะดูสะอาดขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ดูแบบว่าสดใสขึ้น
กระโจงใส
อืม
อืม
ใช้ห้า ถึงแปดหยดเกลี่ยให้ทั่วหน้าและคอ
แปลให้ฟังอีกทีหนึ่งใช้ห้าถึงแปดหยดแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วนะครับ
เข้าใจ เข้าใจ
เข้าใจ
ทุกคนจริงๆจริงๆน่ารักชาลีเอมมี่
แพนด้า
อ่า
and พันด้า
อันนี้เรียกว่าอะไร
น่ารักมาก
ใส่นิ้วแล้วก็พับ
ใส่นิ้วใส่นิ้ว
เป็นพับนิ้ว
อืม โอเค
ว้าว
เราเราเราซูมปกติเดี๋ยวเราเราใช้วิธีเลื่อนเลื่อนนั่นเอาดีกว่า
นี่ใช่ไหม
พับนิ้วให้เฉพาะลูกค้าของชามินนะ
อืม อ่าเขาทำมาพิเศษเลยให้เฉพาะ
อ่า
เอฟ ซี ของชามิน
เอฟ ซี ชามิน yeah.
อืม เมื่อวานนะครับไปงานกันมาผมจะบอกให้ฟังก่อนเล่าเล่าเรื่องเมื่อวานก่อน uh, last last night we go work สนุกไหม last night
Nice.
last night was ปวดกันเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทุกคน ใช่ป่ะแล้วแล้วเรายืนกันอยู่เงี้ย
อ๋อ
คนซ้ายเดินขวา ผมก็ก้มหน้าไม่ได้ดิผมก็
อ่ะแต่หนึ่งหนึ่งเดียวในใจเราคือใคร
ไม่ได้อยากมองเลย
เออ
ตาเนี่ย อยู่แต่กันที่แต่ว่าแบบเฮ้พอเดินเรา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 
อ๋อ
I I ก็ I ก็ see ไงว่าอืมอืมเอ้าอยู่นี่ number one อยู่แล้ว number one แต่ว่าก็เราก็มองแบบ
เออ เออ
อืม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 เมื่อวานฮะ เก๊กทั้งงานเลยนะครับผม
아, I know. 근 데 계속 계속 제 가 옆에서 이뻐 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 누가 제일 이뻐 이렇게 물어볼 때마다 계속 일, 일부러 그런 건지 모르겠는데 you number one, do you number one?
เออ แล้ว เออ เออเออเออ
เหมือนเวลากามินถามพี่แน็กว่าแบบใครสวยใครคนไหนสวยพี่แน็กก็จะเลี่ยงเลี่ยงแล้วก็บอกว่ากามินเป็น number one
อ้าวถูกต้องนี่เตีย เอาตัวรอดอ่ะ เอาอยู่ดี
ล็อกเหรอล็อกคำตอบไปแล้ว
เหงื่อตรงเหงื่อแตกเลย สมมติให้บอกไม่ number one ได้ไง จริงว่าล่ะปูเออ
เออ
อยู่ได้
ปูแต่งหน้ามาไหมครับ
เอาเขาเตรียมเขาเตรียม วันเขารู้ว่าเขาต้องเข้าค่ะ
ชาลี ปูไม่อยากเข้าเลย ชาลีอย่าเรียกนะ
งั้น งั้นไม่ต้องเข้า
เออ ไอแต่งเกอร์เลย
เออสวัสดีเพื่อนที่วันนี้อาจจะไม่ได้วันนี้ผมไปทำงานกันมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ แล้วก็ได้ทำทรงผมแบบหยิกหย่อยด้วย
เออ
ตอนที่ผมอายุประมาณ สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยจริงๆหัวผมเป็นทรงนี้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะ ตื่นมาเจ๊จำได้ช่วงคนพาแรกๆอ่ะหัวผมหยิกอย่างนี้เลยนะ
เคยเห็น
หัวหยิกแต่ก่อนอ่ะ เข้าใจแต่ก่อน yes เออเข้าใจ
แต่ก็
옛날에
พูดเก่งมาก วันนี้มีคนชอบเขาด้วยในในรีวิวด้วยนะ
จริงๆ그럼
แต่ก่อนแต่ก่อนแบบนี้จริงๆ
지 금은 왜?
อืมเช้ากลางวันเย็นผมเป็นแบบนี้แหละ
จะลอง
แต่คุณออมเขาจำผมไม่ได้แล้ว เออ พอแก่
จำได้ โอ้โหอะไรวะ
ลืมกันหมดแล้ว เออ
ใครก็จำแน็กได้เลย
เด็กแถวมสวกัน เออ
뭘 해 도 뭘 해도 잘생겼어요.
วัยรุ่น นี่แหละผม
แล้วคุณไปทำอะไรแถวมสวอ่ะ
ทำอะไรก็หล่อค่ะพี่แน็ก
ฮะ
เออแล้วคุณไปทำอะไรแถวมสว
บ้านเขาอยู่นี่แต่ก่อนรัชดาซอยสาม
เออช่วยด้วยเป็นไงล่ะ เออ
เออเขาชอบไปกินเหล้าแถวในซอย
말 고 다시 어디 에
กินเหล้าก็แย่แล้ว
เอาเหรอ ไม่ได้เหรอ
ทำไมพี่ทำไมพี่ออมช่วยอ่ะ
ไม่เคยกิน เออ แต่ว่าเนี่ยอยู่คือคือต้องบอกว่าเป็นแก๊งๆพี่น้องผมก็มสวเหมือนกันทุกคนอืมพี่น้องเราก็
เออ
ทุกคน
เรียนมสว
นี่ก็มาส่ง
풀림이죠, 풀 림.
เฮ้ย
풀림, 풀 림 tone up
น่าสงสารเลื่อนกล้องมาหน่อยเดียว
ได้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 
풀림 어, energize tone up serum tone up serum tone up ไขดีมา
ลอง
อืม
เอ่อตัวยกระดับวันผิวปรับ
ไม่ค่ะต้องยกขาไปข้างหน้า
เออ
โทนผิวให้กระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับแบบเป็นธรรมชาติทุกคนจริงๆ
อืม อืมอื ม
good good good.
นี่เดี๋ยวเราเชิญพี่เลยนี่เขาชื่อพี่อาร์มสาชู
ใกล้ๆหน่อย
อ๋อสุชาติ
ขออนุญาตนะ
ขอเชิญคุณออมมาหน่อยดีกว่าคุณออมเข้ามา
เฮ้ยเข้าไปแล้วเห
เอ้ย
เย
ผมเชื่อ้เชื่อว่าหลาย
รอ
ตบมือค่ะ
คนอยากเห็น อ่าเน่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 
สวัสดีค่ะ
คุณออมสวัสดีครับเดี๋ยวนี้เป็นแบบว่า
สวัสดีค่ะ
ซี อี โอ คุณออม
เออ
ร่ำรวยมากนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยผมแบบว่าใครใครตอนเด็กๆเนี่ยเราดูหนังดูละครเขาเยอะอยู่
ตอนเด็กๆเราก็ดูหนังดูละครเธอเยอะเหมือนกัน
เออเหมือนกัน
ใช่
เออ
เราช่วยกันดูกันเองนี่แหละช่วยกันโปรโมทอืมผมไม่ได้เจอนานมาก
เออ
สิบปีแล้ว
ใช่ตั้งแต่เด็กๆเลยคือสมัยก่อนอ่ะ
อืมผม
เขาชอบไปเที่ยวไง
อืมเที่ยวไหน
แล้วเราก็เห็น
เที่ยวอะไรอ่ะ
อยู่เนี่ยคือบ้านอยู่ใกล้กันแล้วก็เรียนอยู่แถวๆนั้นอ่ะก็แถวรัชดาอืมพี่น้องก็มสวแล้วบ้านผมอยู่ตรงนั้นเลยไงก็เจออยู่
มาอยู่ใกล้กัน นี่เด็กมสว
ผมก็ชอบจีบสาว
ไม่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 แก่กันแล้วนะครับตอนนี้เป็นไงตัวจริงตัวจิ๋วๆนะตัวจิ๋วตัวจิ๋วเองอืม
ยังไงนะ
เป็นแฟนคลับเขา
ตัวจิ๋วตัวเล็กกว่ากามินอีก
ใช่ไม่ได้เป็นแฟนคลับผมละเออนี่อธิบายด้วยให้คนเข้าใจมาอย่างแรกเลยวันนี้มีไข่ตุ๊กแกมาเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ้าวอ้าว
โอ้
เอา
อืม
ย
เอาเอาเอา
อ่ะ
ออมให้ออมอ่ะอธิบายแบบเข้าใจง่ายชัดก่อนเลยตัวนี้ดีอย่างไรบ้างจากที่ผมใช้ถ้าผมผมอธิบายแบบผู้ชายง่ายๆผมจะบอกให้ว่าไลฟ์นี้ไลฟ์นี้ย้ำนะครับอ๋อไลฟ์นี้ผมขอย้ำก่อนว่าสินค้านี้ผู้ชายซื้อได้นะใครที่รู้สึกว่าแบบว่าเป็นคน
อ่า
ใช
ดูแลตัวเอง่ ง่ายๆใช่ป่ะออมก็คือว่าอันเนี้ย
ใช่ ทาหลังกันแดด
ทาหลังกันแดดหรือว่าไม่ต้องทากันแดดก็ได้คุณที่เป็นผู้ชายเนี่ยทาบนแขนหรือทาบนหน้าคุณได้เลยก็จะแบบเห็นความแตกต่างที่แบบทำให้แบบหน้าแบบว่าสมมติหน้าเราผมโทรมใช่ป่ะวันนี้ผมก็อยากแบบว่าหน้าดูแบบสว่างขึ้นนิดนึงก็ใช้ตัวนี้ทาได้เลยอืม
แล้วมันสว่างแบบเป็นธรรมชาติ
เดี๋ยวไปล้างให้ดูผมไปล้าง
ทำไม
ค่ะให้พี่ยอมทาโชว์ได้ไหม
หน้าหน้าจริงก่อน
today why you ดูตั้งใจทำงานมากเลยอะ
คะ
ตั้งใจเด็ไม่ตั้งใจเดี๋ยวคนในนี้มันด่าผมอ่ะ
พี่ยอมทาโชว์ได้ไหมคะเอออย่าใจเย็น
เออ เอออืม
ได้ได้ได้เลย
คือจริงๆอะค่ะ เพื่อนๆต้องลงบำรุงก่อน แล้วก็ลงกันแดด หลังจากนั้นก็ค่อย
อืม
ใช้ตัว tone up อันนี้
อ่าก่อนที่จะ
เน่เน่
make up ค่ะ
บอกชาลีเลย
เอ่อทุกคน
อืม
อ่า
ทุกคนปรับกล้องด้วย
ทุกคนเออมีซูมมีซูม
เออ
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 อ่า
Thank you ไม่จะบอกว่าตัวนี้ก็คือแบบว่าตัวเนื้อเขามันจะเป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาแล้วก็
ทาได้ อ่าทาข้างเดียว
ให้คุณออมอธิบายได้เลย
เห็นไหม
โอเคเนี่ยค่ะ ก็ทาไปเนี่ยมันจะช่วยปรับผิวให้แบบ ดูดีขึ้นจากผิวโทรมๆก็จะดูดีขึ้นเนาะ
อ้าวคุณว่าผมโตเหมือนเนี่ย
ก็คุณทำงานหนัก
อืม
คุณทำงานหนักมาหลายวันเนี่ย เวลาใช้แล้วมันก็จะแบบ
จากหน้าโทรม
เออ
ดูแบบดูดีขึ้นอ่ะเออ
ใช
ไม่ค่อยกล้าขยับเยอะกลัวโบ๊ะกลัวแบบอยากขยับเยอะโบ๊ะเงี้ยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช่วงนี้
่
อ่า อุ้ย soft มากเลยอ่ะเขาถูกันนุ่มนวลมากเลยอ่ะเธอ
นุ่มนวลมากเลยอ่ะ
ไม่เหมือนฉันเลยฉันโบกบาบบาบบาบ
โอ้ถ้า
수 염 수 염
หลังหลังกล้องไม่ได้นุ่มนวลแบบนี้หรอกอ่า
수염 이 거칠어요.
แบบหนวดมันหยาบนิดนึงนะคะ
หนวดมันหยาบนิดนึง
ทาลงมา
이 게
ทาหน้าผาก
neck ได้ neck เลย neck เออ
อืม
เพื่อนๆวันนี้ชาลีน่ารักเปล่า
มันก็จะแตกตัวเป็นน้ำ
물 제형이라서
เหมือนอเมริกันบอยเลยเนาะ
จริง
아, tone up
เฮ้ยมีอะ
ลูกนี้อเมริกันบอยมาก
แกเพลง
American bad boy
เพลงเนี้ยฉันเป็นคนไปขอเองแหละ
You American bad boy? 어, 근데 진짜 피부가 진짜 좋아 보여 요.
ยังไงนะ
ดูผิวดีขึ้นเยอะเลยนะ คะ
I think I love you.
찰 찰리, wait. Wait, I, I, stop, stop, stop. I,
ชัดนะเนี่ย เห็นไห
เห็นความ
เห็นไหมด้านที่ไม่ทา
ตกต่าง
จริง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  and
เออ
เฮ้ย
wow
เฮ้ย เฮ้ย
จริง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 
มันดูดีขึ้นมันดูแบบ
tone up and very very เอ่อบังบังดัวบังดัว
เฮ้ย
บังบังเบาบังเบาบังเบา
บางเบา
บังเบา
แล้วมัน
เอา
บังเบา
ซึมผิวง่ายด้วยตัวเนี้ยใช่ความจริงผู้ชายผู้ชายใช้ง่ายสะดวก
ซึมซึม ผู้ชายใครใครที่ว่าอยากใช้เนี่ยใช้เลยคือซื้อไปใช้ได้เลย
ใช่
กดตะกร้าได้เลยนะ เพราะว่าของพรีเมียมมีไม่เยอะนะคะ
ใช่อย่าลืมไปเก็บคูปองลดกันนะคะ
แป๊บนึง ไม่ไม่ไม่กดได้แต่
ได้นะนั่งนะ โอเค
เอ๊ะ
อ่านี่นี่นี่ดูเนื้อดูเนื้อใกล้
โอ้ นี่ไง เป็นเม็ด tone up แคปซูลนะจ๊ะ
어.
เพิ่งได้รางวัลด้วยนะ
เออได้
찰 리,
เออ
ไป
찰 리,
ละครเรื่องอะไร
ชาลี
ไม่ใช่นี่ตัวนี้ได้
찰 리
รางวัล
My hand
ๆเอ
touch.
ได้ครับผม
ชาชิ
อ
I
ขอแบบ gentle gentle อ่ะ gentle gentle หน่อย
กูเป็นอะไรเอ่ย
찰리.
เพื่อนๆคะเพื่อนๆดูตะกร้าสองนะคะ ตะกร้าสองฮอตมากเลยนะ เพื่อนๆจะได้ tone up บวก cushion balm เลยนะคะ
จะเป็นตะกร้าหนึ่ง
ให้โอเคให้โอเค มันซึมซับดีมากนะแล้วก็คือแบบ
ตะกร้าที่
แต่ว่าขึ้นฮอตฮอตไหล
ว่า เขาเรียกว่าอะไรวะออมคือแบบกระจายทั่วเลย
มัน
มันแตกตัวมันแตกตัวแบบว่าง่ายอ่ะ
เออ คือคือผมผมอ่ะ คือผมอยากจะพูดคำที่แบบชัดๆแต่ว่ามันพูดไม่ได้นะคือพอทาปุ๊บสีมันสดใสแตกต่างขึ้นเลย
เออ
แบบว่าดูชัดเจนเลยแบบว่าสมมติหน้าซ้ายผมเนี่ยที่ทาไปเนี่ย มันดูเหมือนผิวหน้าดีขึ้นจริงๆเลยนะ
จริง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 
มัน
คือถ้า
แต่ดู
แบบว่าเป็น
วันไหนแบบ
ฝั่งนี้
ธรรมชาติไง
เล่นเกมมาดึกๆอะตื่นมา
그리 고
อืม
หน้าโทรมจะไปทำงานใช้ตัวนี้ตัวเดียว
อ่ะ
three 기, 아, three 기능, 기능 뭐라고 했죠? Three.
อ้าว
Three primer, booster, tone up.
อ๋อขยายแทบตายมันสุดแล้ว เจ๊ถอยหลังกล้องหน่อยนิดนึง
โอเค
อืมนี่ให้ให้ออมเข้ามาช่วยพูดด้วยมีคนหลายคนอยากเจอคุณออม
ได้ได้ได้โอเค
อืม นี่แม่คุณแต่งตัวสีมาแย่งซีนพวกผมมากเลยเนี่ย
ฮะ ไม่รู้จะไม่รู้เลยคือไม่รู้ว่าพวกคุณจะแต่งตัวสีอะไรวันเนี้ย
อืม ตอนนี้คุณถ่ายอะไรอยู่บ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยผมอยากรู้
ไม่มีเลยตกงาน
โอ้โหตรงงานอะไรเขารวยเขาเขาเขารวยจน
เนี่ยมามาของานแน็กชาลีเนี่ย ดันพี่หน่อยดิ
ไม่ต้องทำอะไรแล้วไงเออ
นี่คนดันอยู่นี่ คนดันเสื้อเหลืองนี่
เออ
ต้องขอบพระคุณมากนะครับผมที่ได้ส่งมาให้พวกผมได้ทดลองกัน
ค่ะ เออ
วันนี้มีถึงสามตัวมาอธิบายให้เพื่อนเข้าใจง่ายๆดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ที่ผมเข้าใจคือปัดแต่ผมมาผู้ชายผมปัดไม่ค่อยเป็นเนี้ย
blush on อันนี้เราทำมาห้า
อ่า
브 러시
สี
อืม
언
อืมกามินรู้กามินรู้
ใช่ค่ะ
กามินเนี่ยจะกามินจะเก่ง
กามินรู้
ใช
เรื่องนี้กามิ่น
อ่ะ
อ่ะ for ชาลีนี่ต้องอันไหนอ่ะ
I okay.
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงชาลีก่อนนี้ให้ทั่วหน้าก่อน
I 찰 리
ย้ำอีกทีใครที่เป็นผู้ชายแบบผมนะถ้าสำหรับตัวผมนะแบบอธิบายให้เข้าใจง่ายคือตัวเนี้ยเพื่อนๆใช้ทาบนใบหน้าได้เลย ปั๊บทาง่ายๆเลยแหละ
ทาแบบผู้ชายเลยอะ
เออ
ลองดู
ก็ทาแบบผมนะเพราะว่า
ไม่แต่ว่ามันแตกตัวแล้วมันซึมง่ายมากนะคะตัวเนี้ยเพราะว่ามันแบบว่านวัตกรรมแบบไข่ปลาแล้วมันฉ่ำ
มันรู้สึกสบายได้ไหม
ใช่ มีบำรุง
브
ๆมัน
ด้วยนะค
러시
ฉ่ำ
ะ
언 ทุกคน blush on blush on แก้มพุง 찰리
อะไรแก้มพุงอะไร
แก้มฟู
แก้มพุง blush on แก้มพุง 아 색깔이 몇 가지죠? 하, 하?
เอาจริงมันดีนะ
ๆใช่มันแตกเฮ้ยแล้วมันเป็นธรรมชาติจริง
คือ คือแบบ
ธรรมชาติ
하씨?
มันสบายมันสบายหน้า
มีห้าสี
미 하 씨
สบายสบาย
ไม่มันเนาะ
คือพอทาไปปุ๊บเนี่ยเหมือนแบบเอาน้ำแบบต้มเต็มหน้าเลย
ใช่
하시 하시. 오케이 찰리. I choice.
อ่ะเอา for ชาลีไหนไหนหล่อสุด
สี warm poppy ปะ open open open
Open
on on
아 오.
วันวันนี้วันนี้หนึ่งขวดเท่าไหร่นะ
เหลือแค่เท่าไหร่เองนะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดูคูปองให้นะคะ
ลดไปครึ่งเลย
อืมอืมอืม
ห้าร้อยเก้าสิบเอง
อ่า
จากหกร้อยเก้าสิบโอ้
เพื่อนๆคะพี่ปูปักหมุดให้เรานะคะ
จริงๆ ใครที่ซื้อ blush เฉพาะไลฟ์พี่แน็กไลฟ์นี้นะคะ จะมีพัฟนิ้วให้ด้วยนะคะ
ราคาไม่เคยได้ราคานี้เลยนะ ราคาดีมาก
ราคาดีมากเลย
ใช่
ลดไปตั้งร้อยหนึ่งเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้จาก หกร้อยเก้าสิบ เหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ
ของมีไม่เยอะนะคะ ของมีไม่เยอะนะคะ ใช่ ถ้าซื้อ tone up แนะนำซื้อคู่ cushion จะได้พวงกุญแจนะ
ตะกร้าไหนคะ
ตะกร้าหนึ่งไปเลยค่ะ
ตะกร้าหนึ่งเนาะ
เซตฟิน bundle set นะคะ แถม
ได้อะไรด้วยนะคะ
ได้พวงกุญแจ โชว์โชว์พวงกุญแจน่ารักมาก
컬러 어
Coral Tulip
튤립
Coral Tulip
튤립 튤립 컬러
อ่าสีที่พี่แน็กใช้นะคะ เป็น Coral Tulip นะคะ จะได้เป็นความแบบว่าดูบ่มแดดนิดนึง feel American boy นะ
อืม
아 이거 이거
ถ้าซื้อทั้ง
이거 설명해 주고 싶은데
ส่วนใครที่อยากได้แบบทั้งเซ็ตนะคะ เอาไปเลยนะคะ บัตร ห้า สีได้สติกเกอร์น่ารักน่ารักแบบนี้ด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้ผู้หญิงผู้หญิงขายของกันนี่ก่อนเลย อธิบายก่อนเลย
นี่นะคะ อันนี้มีที่ห้าสีนะคะทุกคน
ทุกคน บลัชชุมแก้มปุ้งไอจากซีกริปดอกไม้
สีกรีบดอกไม้เก่ง
อ่าซีกริปไอจากซีกริปดอกไม้
อ่า
อันนี้แถมสติกเกอร์นะพี่ออมโชว์สติกเกอร์
New Innovation Cream to Powder ทุกคน powder
แล้วสีคือน่า
แก้มกามินสวยมาก
ได้สติกเกอร์ไปด้วยนะคะถ้าซื้อห้าสีนะคะ
เพื่อนๆค่ะพี่ปูปักหมุดให้เรานะคะ จะได้อาจจะเป็น tone up ห้าขวด บวกกับเอ่อตัว blush ใช่ไหมคะห้าห้าสี
이게 블러셔가
blush on แก้มฟุ้งอีก ห้า สีนะคะ
신기하다, 신기해요. 이렇게 바르면 뭐지 약간 막 젤 타입이 아니라 바로 파우더처럼 뭔가 부드러워.
ใส่เองงงเองออกเองไงวะเนี่ย
เหมือน texture ของ blush on จะน่า
ได้ได้ได้
จะน่าน่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเป็นครีมไทยแต่ว่าพอทาเสร็จแล้วจะกลายเป็นแบบ
อันนี้ เขย่า
มันต้องเขย่าลง
อ๋อโอเคเพื่อนๆผมขอขออนุญาตเปลี่ยนเปลี่ยนที่วางกล้องแป๊บนึงนะครับ ไม่ถนัดแป๊บนึงฝากเอาขานี้ออกก่อน
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ